ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ จับได้ว่านอกใจเพราะหนุ่มกรรชัย พระเอกรุ่นใหญ่โดนจับได้นอกใจเมียเพราะหนุ่มกรรชัยเป็นเหตุ อีกหนึ่งคู่รักที่ใช้ชีวิตคู่สร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันระหว่างจอห์นนี่แอนโฟเน่กับนกจริยาแอนโฟเน่ โดยเราจะเห็นความน่ารักของครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้ง จนใครๆก็อิจฉา เพราะพี่จอห์นนี่นับว่าเป็นหนุ่มในฝันของสาวๆหลายคน ทั้งหล่ออบอุ่น แต่ตอนนี้โลกออนไลน์กลับมาแชร์เรื่องราว ที่พี่นกเคยเล่าไว้ในรายการตีท้ายครัว เมื่อปี 2019 ถึงความเจ้าชู้ของพี่จอนนี่ทำเอาพี่นกต้องออกโรงฟาดชาวเน็ต ยกให้เป็นเมียหลวงสายฟาดเบอร์หนึ่ง โดยพี่นกเคยเล่าไว้ว่า เรดาร์ที่พบว่าสามีเราเปลี่ยนไป ก็เอาเรื่องใกล้ๆในกองถ่าย จะมีบางคนที่เขาไปชอบกันแล้ว ตอนนั้นเราก็เลี้ยงลูก เราก็ไม่ได้สนใจ เราก็ไว้ใจ 100% คนที่อยู่ในกองถ่ายก็รู้มาว่าเขาไปคุยกันกับคนนี้ ก็เลยไปสืบตามสายข่าวของพี่ในกอง หลังจากนั้นก็รู้เลยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เรามาจับได้เพราะหนุ่มกรรชัย เขาเล่นโทรศัพท์แอบฟังของใครสักคนในกองเล่นกันอะเขาไปซื้อเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาเป็นเครื่องดักฟังโทรศัพท์ แล้วมันใช้ได้จริง เครื่องนี้มันสามารถดักฟังโทรศัพท์ได้ ก็ทำให้พี่นกรู้เลยว่าคำพูดนั้นที่สองคนคุยกันคืออะไร ผู้ชายพูดว่าอะไรผู้หญิงพูดว่าอะไร ก็ถามก่อนว่าคุยกันหรือเปล่า ก็ไม่ยอมรับ ไม่มีไม่เคยคุย พี่นกก็พูดให้ฟังหมดเลยว่าเราคุยอะไรกัน เหมือนคนที่มานั่งฟังข้างๆเลย เขาบอกจบ พี่ก็จบ แต่มีวันหนึ่งผู้หญิงเขาไม่จบไง เราไปที่กองถ่ายเลย พอไปถึงทุกคนก็ค่อยๆหายไปจากห้องแต่งตัว ตอนนั้นผู้ช่วยผู้กำกับคือแอล อำไพพร วิ่งมาหน้าห้องแต่งตัวแล้วบอกว่าช่วยทำแผลถูกตบต่อเนื่องของพี่คนนี้มาให้ทีค่ะ พี่ถึงหน้าประตูพอดีเลยบอกว่าเดี๋ยวทำให้เอง ทุกคนก็หายจากห้องแต่งตัวหมด ตอนนั้นเขาก็นั่งปัดขนตาไม่เสร็จสักทีปัดอยู่นั่นแหละ พอไปถึงสิ่งที่พี่ทำก็คือ พี่ก็ถามว่าเอายังไง ก็ไม่พูดอะไรต่อแล้ว พี่แค่นั้นแหละ ไม่รู้จะแลกเอาอะไร เพราะสามีบอกว่าจบแล้ว คนนั้นเขาไม่พูดอะไรก็จบแค่นั้น เดี๋ยวจะเลยเถิดแล้วหยุดไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ